Esperienza หมายความว่าประสบการณ์ ให้คุณใช้ประสบการณ์ตนเองนะคะ โดยไม่ต้องกลัวใคร 28 นะคะ Semplicità ความเรียบง่ายนะคะ อุปสรรคสำคัญของคุณก็คือตัวคุณเอง คุณคิดว่าคุณทำไม่ได้ บทสรุปนะคะ เลขที่ 29 นะคะ Riflessione ภาพสะท้อน ให้คุณชี้แจงจุดประสงค์ ชีวิตคุณว่าแท้จริงแล้วคุณต้องการอะไรกันแน่ สรุปไพ่วันนี้ต้องการบอกคุณว่าให้คุณใจเย็นๆ ใช้เวลาทบทวนความคิดอยู่กับตัวเอง แล้วคุณจะมองเห็นภาพสะท้อนว่าจริงๆแล้วในชีวิตที่เหลืออยู่นี้คุณต้องการทำไปเพื่อใคร และทำไปทำไม แล้วแบ่งปันประสบการณ์ของคุณออกไปโดยไม่ต้องเกรงใจใคร มั่นใจว่าคุณทำได้ดีกว่าที่คุณคิดและให้คุณเริ่มต้นจากสิ่งที่คุณมี เริ่มต้นจากสิ่งที่คุณทำได้ ทุกอุป